สวัสดีครับ เพจออกนอกบ้านวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานจังหวัดบึงกาฬ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหลายท่านที่มาร่วมนะคะแต่ปีนี้ถือเป็น
วันนี้ เราพาคุณผู้ชม มาดูงานมหากุศลแจกทานนะครับ ให้แก่พี่น้องประชาชนกิจกรรมในงานจะมีอะไรบ้างและน่าสนใจขนาดไหน
นะคะ ประเพณีทิ้งกระดาษ นะคะ
ตามผมและเพจออกนอกบ้านมาเลยครับ
ว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังจากที่
และในส่วนที่อยู่ด้านหลังวิหารของเรานะครับ ก็จะมีโรงทานจากกิจการห้างร้านต่างๆ และโรงทานของมูลนิธิสว่างศรีวิไลจุดบริการอำเภอต่างๆนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรให้กินบ้างมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้อยู่จุดไหนครับผม
เมืองบึงกาฬค่ะ
เมืองบึงกาฬเมืองบึงกาฬทำอะไรมาลงทาน
มีลูกชิ้นแล้วก็ไอติมน้ำหวานค่ะ
แล้วเอ่อแจกหมดแล้วเหรอครับตอนนี้
หมดแล้วค่ะเหลือแค่น้ำค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
มากปีหน้ามาป่ะ
มาค่ะ
มาโอเคแล้วเจอกัน เจอกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ๊ะจุดไหนครับเนี่ย จุดไหนครับ
เอ่อจุดบึงคงหลงครับผม
จุดบึงหงหลงนะครับ วันนี้ทำอะไรมาลงทานครับ
เอ่อข้าวเหนียวหมูปิ้งครับผม
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ หมดยังใกล้หมดยัง
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ขายดีมากเลยครับ
ขายดีมากเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากเพจออกนอกบ้านนะครับ อันนี้จุดบริการอำเภออะไรครับผม
พรเจริญค่ะ
อำเภอพรเจริญ พรเจริญวันนี้ทำโรงทานอะไรมาครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้เอ้าทำไมผมไม่เห็นเรือล่ะครับ
เรือ
ไปช่วยน้ำท่วมอยู่ครับไปช่วยน้ำท่วม เรือเรืออยู่ไหนฮะ
ล้างมือที่นะครับ
เรือมูลนิธิกิจกรรมวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรม
ร้อนค่ะ
รู้สึกร้อนไม่รู้สึกสนุกอะไรเลยเหรอครับ อ่าโอเคครับ อ่ามาดูกันว่าโรงทานต่อไปจะมีอะไร ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาทำโรงทานอะไรเอ่ย
มาทำโรงทานน้ำค่ะ กาแฟกับน้ำอิตาเลียนโซดา
คนเยอะไหมวันนี้กี่แก้วละ
เยอะมากเลยค่ะ นับไม่ถ้วน
รู้สึกยังไงกับการที่มาทำโรงทานในวันนี้กับกิจกรรมในวันนี้ครับ
รู้สึกดีมากๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วย รู้สึกดีมากๆเลย
ปีหน้าจะมาเปล่า
มาแน่นอนค่ะ ถ้าชวนมา
โกโก้แก้วหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเอาเตยรู้สึกเป็นไงเตย
ดีค่ะ
รู้รู้สึกแค่นั้น ถอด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 แมสให้ผู้ชมทางบ้านเห็นหน้าเลย นี่ก็คือสวัสดีครับ สวัสดีครับ จากเพจออกนอกบ้านนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้โรงทานอะไรครับพี่
โรงทานสปตพิจิตรค่ะ
โรงทานสอบตเพลินจิตนะครับ วันนี้ทำอะไรมาแจกพี่น้องประชาชน
ส้มตำกับแกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้ขายดีไหมครับ ขายดีไหมครับ สรุปแล้วขายหรือแจก
แจกค่ะ
แจกนะครับ รู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้ครับผม
ภูมิใจค่ะเรียกก็ได้อิ่มบุญด้วยค่ะ
อ๋อครับปีหน้าจะมาไหมพี่
มาทุกปีค่ะถ้าจัดก็มาทุกปี
มาทุกปี สุดยอดมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมที่มาร่วมบุญในวันนี้ครับ
นะคะ ก็จะเป็นพิธีโปรยทานนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากเพจออกนอกบ้านนะครับ วันนี้โรงทานอะไรเอ่ย
ค่ะโรงทานหอยทอดโคกทะเลค่ะ กับข้าวหมูแดงค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาจากไหนครับ
จากเอ่อปั๊มน้ำมันหนองคายไทยรุ่งเรืองค่ะ
ไทยไทยรุ่งเรือง อ๋อ อยู่พรเจริญใช่ป่ะอ๋อปั๊มน้ำมันดีมีคุณภาพต้องปั๊มน้ำมันหนองคายไทยรุ่งเรืองนะครับผม ทำทำทำได้กี่ก้อนละ
อ๋อไฟมันไม่มาค่ะ
ไฟดับ อ๋อแต่ถ้าทำเสร็จแล้วเหลือไว้ให้พี่กับตากล้องกินด้วยนะ
ได้ค่ะได้
ได้นะครับ รู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้
อ๋อ ก็ดีนะคะ สนุกดีค่ะ
สนุกดี
ค่ะ ได้แจกคนค่ะ
ครับผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม นี่โรงทานมีอะไรมาแจกครับผม
มีข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงโรงทานจากอ่ากิจการห้างร้านอะไรเอ่ย
หจกไทยรุ่งเรืองครับผม
หจกไทยรุ่งเรืองนะครับ โอ้คนเยอะมาก รู้สึกยังไงพี่กับกิจกรรมในวันนี้
ดีใจครับผม ดีใจมากที่คนมาให้ความช่วยเหลือมาขอลงทานเยอะครับผม
ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ครับผมเอ้าเดี๋ยวตากล้องแผ่นแผ่นกล้องมาถ่ายหน่อย แผ่นกล้องมาถ่าย รู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้ครับ
อิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญปีหน้ามาเปล่า
มาค่ะ
มา เอ่อเพจออกนอกบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหน้าที่อ่าของมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานครับกิจครับในการอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราได้วางแผนระบบงานวันในวันนี้ยังไงบ้าง
วันนี้วางระบบแผนก็คือ ก็ให้พี่น้องมาที่มาถึงก็คือรับ รับประทานอาหาร กับโรงทานก่อน แล้วก็พอประมาณสักห้าโมงครึ่งเราก็เป็นพิธีโปรยทานแล้วให้พี่น้องเราได้รับของหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เสร็จพิธีโปรยทาน แล้วก็จะไปรับของที่เราที่จะแจกเป็นชุดชุดละห้าร้อยบาท ใช่ครับมูลค่าของเป็นชุดละห้าร้อยร้อยบาท มีปลากระป๋อง มาม่า มีข้าวสาร แล้วก็มีน้ำปลา น้ำตาล เกลือครับมูลค่าห้าร้อยบาท ใช่ใช่เป็นของบริโภค
แล้วเรื่องของอ่าการจัดระเบียบของจราจรอย่างเงี้ยพี่น้องประชาชนมาร่วมกันเยอะเลย การจัดระเบียบจราจรเราวางแผนยังไง
ตอนนี้เราเรามอบหมายให้เป็นจุดแต่ละจุดเพราะว่าในอำเภอเรามีอยู่แปดอำเภอ แต่ว่าของเรามีอยู่สิบจุดบริการของอาสากู้ภัยเราก็มอบหมายแต่ละจุดให้ดูแลการจราจรด้านหน้ามูลนิธิโดยดูแลการจราจรรถที่นำลงทานเข้ามาข้างใน
ขอบคุณมากครับกิตครับขอบคุณมากครับ
เออพ่อแล้วก็จะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่า
อ้อมครับอ้อมอ้อมสวัสดีครับ วันนี้มาทำโรงทานอะไรเอ่ย
เตี๋ยวเรือกุชพรค่ะ
เตี๋ยวเรือโกจพรนะครับ วันนี้ทำมาแจกพี่น้องประชาชนทั้งหมดกี่ถ้วยครับ
ประมาณ แปดร้อย ชามค่ะ
แปดร้อยชามเลยนะครับโอ้โหมหากุศลครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะน้องนะ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมด้านหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตามผมมาเลยครับ
บอกคุณจะเชื่อจะนอก อันนี้ก็บ้านโสดค่ะนะคะ ผู้น
นี่ก็คือประธานกู้ภัยของพวกเรานะครับ ก็คือลูกพี่ใหญ่ของผมเอง เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้ครับพี่
ก็ เอ่อรู้สึกยินดีครับ ที่ว่า เอ่อ พี่น้อง แถวบ้านเรามารับของ
แล้วกิจกรรมนี้เราจัดมากี่ปีแล้วพี่
เข้าปีที่แปดแล้วครับ
เข้าปีที่แปดแล้วนะคุณผู้ชม กิจกรรมที่มูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานเนี่ยได้จัดมาปีที่แปดแล้วก็แสดงว่ามูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานเนี่ยได้ดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดบึงกาฬมาแล้วแปดปีเต็มๆครับผมขอบคุณมากนะครับพี่ และพิธีที่คณะผู้บริหารเรากำลังทำอยู่ในวันนี้ก็คือเป็นพิธีนะครับ ส่งดวงวิญญาณนะครับ ทางท้องถนนที่เมื่อวานนั้นเราได้มีการไปจับดวงวิญญาณ หรือว่าเป็นอัญเชิญดวงวิญญาณมานะครับ เพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศล กินเครื่องเส้น แล้วก็ส่งดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิสุคตินะครับผม และจุดนี้ก็คือจุดรับบริจาคนะครับสำหรับผู้ที่มาทำบุญกับมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถาน ก็จะมาเขียนชื่อขอพรหรืออุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ เราก็จะมา ทำกันที่นี่นะครับ เป็นจุดรับบริจาค จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ที่นี่คือจุดอะไรเอ่ย
เออที่นี่เป็นสำนักงานมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานนะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ เป็นมูลนิธิค่ะ
ครับผมและที่พวกเรากำลังนั่งทำกันอยู่นี่มันคืออะไรครับ
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นห้องรับบริจาคนะคะ ส่วนมากก็จะมีผู้ใจบุญเข้ามาบริจาคปัจจัยส่วนตัวนะคะ เพื่อเอ่อสะเดาะเคราะห์เอ่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มาทำบุญวันวันเกิดแก้ปีชงอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราได้จำกัดไหมว่าการบริจาคเนี่ยต้องกี่บาทกี่บาท
ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือตามศรัทธาของผู้ที่จะมาร่วมเออบริจาคนะคะ ก็จะมีบริจาคหีบศพด้วยค่ะ ก็คือตามกำลังศรัทธาของผู้ใจบุญเลยค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทได้หมดใช่ไหมตามกำลังศรัทธา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะออกเป็นใบ อนุโมทนาบุญให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้หมดเลยค่ะสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้หมด
โอ้ นี่ก็คือจุดรับบริจาคของมูลนิธิของเราเองนะครับ ก็จะมีอ่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
อันนี้เป็นใบอนุโมทนาบัตรค่ะ
อ่ามีใบอนุโมทนาบัตรให้นะครับ ใครที่จะมาทำบุญวันเกิดหรือทำบุญแก้ปีชงก็เข้ามาได้นะครับ ที่มูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้กันบ้างคืออะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยที่เป็นกองกองกองอยู่เนี่ย
คือผ้าผ้าห่อศพค่ะที่เอาไว้ให้
ผ้าห่อศพ
ผู้บริจาคมาบริจาคเราก็จะมีที่ให้เขียนชื่อเวลาเราบริจาคไปปุ๊บก็เขียนชื่ออุทิศให้ใครอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นผ้าที่เราใช้ห่อศพเวลาเราออกเหตุนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ก็คือผ้าขาวห่อศพนะครับ ที่เวลาอาสาออกเหตุเราจะใช้อ่าผ้าตัวนี้เป็นการห่อศพและผู้ที่มาทำบุญนะครับ ก็จะได้เขียนชื่อตัวนี้ว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครนะครับ เราไปสัมภาษณ์ซอ ซอสวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรมาแจกทานพี่น้องประชาชนครับ
วันนี้ก็น่าจะเป็นโรงทานข้าวหมูแดงนะคะ
โรงทานข้าวหมูแดงครับผม
ใช่ค่ะ สูตรเยาวราชเลย
สูตรเยาวราช ข้าวหมูแดงสูตรเยาวราช ถ้าใครอยากกินต้องมานี่นะครับอาซอของผมทำมา
แล้วก็จะมีหอยทอดทะเลครกแตก
โอ้ มีขนมมาแจกด้วยนะครับ
ใช่ ใช่จะเป็นเครื่องทะเล แล้วก็ ทานมันคล้ายๆเหมือนพวกหอยทอด
ครับ
แต่นี่เรามา แปลในรูปแบบเป็นเป็นครก
อ๋อ
ใช่ มันก็จะอร่อย
ครับผม
แล้วก็จะมีน้ำกาแฟเย็นแล้วก็นมเย็น
ครับผม
ใช่ กินไม่อั้น
กินครับเดี๋ยวผมไปกิน <laughs> คือสัมภาษณ์ซอเสร็จผมก็จะไปกินเลยครับ
โอเคค่ะ
ซอรู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้บ้างครับ
มันเป็นอันดับแรกเลยก็คือเราได้ร่วมกิจกรรมก็คือ เราได้ ร่วมทำบุญ
ครับผม
นะคะ อันดับแรกเลยคือเราได้ร่วมบุญด้วยกัน แล้วก็ได้แบ่งปัน แบ่งปันในหน้าที่นี้ก็คือเรื่องอาหารการกินแล้วก็ของแจกทาน
ครับผม
แล้วก็ บางคนเนี่ยเขามาโดยที่เขาไม่มีอาจจะไม่อาจจะมีรายได้น้อย แต่วันนี้เขาได้เอ่อของยังชีพจากเราไป เขาก็ได้ไปเยียวยาครอบครัวเขาได้บางคนอาจจะเป็นถึงหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราร่วมกระทำกัน น่าส่งเสริมแล้วก็น่าที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้อีก
ครับผม ครับผม
ทุกปี
ครับผมขอบคุณมากนะครับซอครับเดี๋ยวตอนนี้คณะกรรมการและผู้บริหารนะครับ ของมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานจังหวัดบึงกาฬกำลังจะไปทำพิธีโปรยทานกันนะครับ พิธีโปรยทานจะเป็นยังไง ตามผมมาดูเลย
ท่านประธานชัยพันธ์นะคะชัยสุนทรนะคะวัสุชัยและก็ปาลีนะคะ คณะกรรมการนะคะที่มา แต่ก็มีความแหลมคมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ อ่า
และนี่ก็คือกิจกรรมโปรยทานมหากุศลของมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยครับ และนี่ก็คือหัวหน้ากู้ภัยของพวกเราเองนะครับ หัวหน้ากู้ภัยของพวกผม พี่เต้ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้
ครับ ก็ ถือว่าได้บุญครับ
ได้บุญ
ทำบุญครับทำบุญแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะ
ปีหน้าทำไหมพี่
ทำทุกวันครับทำทุกปี
ทำทำทำปีนะ
และทำทุกวันด้วย
หนึ่ง รอนะพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้คือแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านสามแยกบ้านที่ผมอยู่เอง วันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่า ในกิจกรรมในวันนี้ แม่ผู้ใหญ่มีความรู้สึกยังไงแม่ผู้ใหญ่มีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้บ้างครับ
กิจกรรมในวันนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นนะคะที่ทางมูลนิธิสว่างศรีวิไลเขาจัดมาทุกๆปีนะคะตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิสว่างศรีวิไลมาแล้วก็มาเว้นระยะประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะที่ติดโควิดนะคะปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยพลังบุญพลังศรัทธาอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เราก็คงจะจัดทุกปีค่ะ ก็ถือว่าพี่น้องเรามาวันนี้นะคะได้รับความอบอุ่นทั่วหน้านะคะเพราะว่าท่านประธานท่านก็มาโปรยทานเองนะคะวันนี้นะคะท่านประธานมาโปรยทานเองและก็ร่วมกับคณะกรรมการนะคะทางจังหวัดสกลนครจังหวัดเลยและก็ชัยภูมิค่ะก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องเราทุกคนนะคะที่อยู่ในความสงบและ ช่วยกันรักษาความสะอาดในวันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับป้าขอบคุณครับ และนี่ก็คือพี่ๆอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธินะครับที่มาทำการอำนวยความสะดวกนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนครับผม เอาปั๊มรู้สึกยังไงบ้างในวันนี้
โอ้เหนื่อยครับพี่
เหนื่อย
แต่ได้บุญครับพี่
พี่ เหนื่อยได้บุญปีหน้ามาเปล่า
มาครับ
มาแน่นอนนะ
แน่นอนครับสามวันแล้วครับ
สามวันแล้วโอเคขอบคุณมากปั๊ม สวัสดีครับรู้สึกเป็นไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้
สนุกค่ะ
สนุก สนุกแล้ว น้องอายนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้ครับพี่
ก็ดีครับสนุกดีก็มีญาติๆมาร่วมกันครับ
ครับผม อันนี้ก็คือ น้องๆอาสาสมัครกู้ภัยที่มาร่วมกันช่วยงานในวันนี้นะครับผม นี่นะครับผม เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยปะ
เออไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยงั้นยืนอยู่นี่ทั้งวันอ่ะเอาปะ
ได้ครับ
ท่านสวัสดีครับนี่ก็คือท่านประธานของมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ท่านประธานว่า กิจกรรมในวันนี้มีจุดประสงค์อะไรในการจัดงานนะครับท่านประธานครับกิจกรรมในวันนี้วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้คืออะไรครับ
ครับก็มันเป็นงานประเพณีของมูลนิธิเรานะครับปีละหนึ่งครั้ง ก็คือเดือนนี้เนี่ยเรา เป็นเดือนที่ เราเลี้ยงสัมภเวสีไหว้นะครับแล้วก็ถือโอกาสได้แจกทานผู้ยากไร้ ปีละหนึ่งครั้งและมันจะอยู่ในเดือนเดียวนะครับก็คือเดือนระหว่างกรกฎาคมถึงสิงหาดังนั้นเนี่ยตัวนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาแจกชาวบ้านนะครับพร้อมอุปโภคบริโภคแล้วก็มีการ โปรยทานนะฮะซึ่งเป็นประเพณีของมูลนิธิเราทุกปีแต่ที่ผ่านมาสองปีเนี่ยเราไม่ได้แจกเพราะว่าวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะครับปีนี้เราก็คิดว่าเราก็เริ่มเป็นปีแรกแล้วก็อาจจะมีปีต่อต่อไปครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่าทานท่านรองประธาน ทำโรงทานแล้วก็โปรยทานด้วย
และนี่ก็คือท่านรองประธานมูลนิธิของผมเองนะครับเฮียเล้งสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้โปรยทานรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
รู้สึกมีความสุข
มีความสุขนะครับ
นะได้เป็นผู้ให้
ครับผม แล้วกิจกรรมเนี่ยการโปรยทานเนี่ยเราทำกันมากี่ปีแล้วครับเฮีย
โอ้เจ็ดแปดปีแล้วเหรอ
เจ็ดแปดปีก็แสดงว่ามูลนิธิของเราดูแลพี่น้องประชาชนมาแปดปี
ใช่ประมาณแปดปี
ปีหน้าจะทำอีกไหมเฮีย
ทำทำทำทุกปี
โอ้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับเฮียครับนี่ก็คือท่านรองประธานมูลนิธิของพวกผมเองนะครับลูกพี่ใหญ่ของพวกผมเอง
เป็นประธานยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
สัมภาษณ์ประธานเลย
สัมภาษณ์แล้ว
ถือว่า พี่น้องเรานะคะก็ได้รับ นะคะจะร่วม
แม่สวัสดีครับแม่งานในวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับกับกิจกรรมงานในวันนี้ครับ
นะคะ บริจาค นะคะ ทรัพย์ส่วนตัวของท่านหรือว่าปัจจัย
ถามว่ามีความรู้สึกยังไงรู้สึกภาคภูมิใจ
ได้ร่วมบริจาคนะคะในการ
ครับผม
ที่เราได้ทำบุญ
เจ้าภาพนะคะ
กับผู้ยากไร้ผู้ยากจนเรามาทำบุญตรงนี้พร้อมกับผู้ใหญ่ใจบุญ
ศพนะคะหรือว่าตามกำลังศรัทธานะคะ การ
ครับผม
ทั้งหลาย
ทำบุญเรามารับบุญนะคะในการโปรยทานเราก็ทำบุญในตัวเราด้วย
ของจังหวัดบึงกาฬ เขาก็ได้มามีจิตศรัทธามาร่วม
นะคะเพราะฉะนั้นก็
อ่า บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
ขอฝากน้องๆเราทุกท่าน
ครับผม
สำหรับงานนี้ให้กับประชาชนที่ผู้
ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็บอกต่อด้วยนะคะ
ยากไร้
ครับผม
เราก็มีความรู้สึกว่าดีใจและยินดี
การทำงานของอาสามูลนิธิสว่างศรีวิไล
ถ้าเหตุการณ์มันไม่
ไม่มีค่าตอบแทนนะคะ
ถ้าเหตุการณ์มันไม่
หลายท่านเคยถามแม่ผู้ใหญ่ว่า
ไม่อะไรนะที่ว่าติดกับโควิดนะ
ลูกชายนะคะท่านสทสุภกิจ
เราก็จะ ทำทุกปี
อุบลลาน
ครับผม
ในตรงนี้ในจุดนี้
เป็น
ครับผม
จ้า
ขอให้แม่มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับแม่เจริญรุ่งเรืองครับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
อาสา นะคะมูลนิธิสว่างศรีวิไลมีเงินเดือนไหมแม่ผู้ใหญ่ ตอบได้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีเงินเดือนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมเทกระจาดมหากุศลของมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถาน
ทำด้วยจิตที่อยากจะทำ ทำด้วยจิตที่อยากจะช่วย นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ปีหน้ามีอีกแน่นอนนะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬถ้าใครได้ดูคลิปนี้ปีหน้าผมย้ำนะครับว่ามีอีกแน่นอน
ในการทำงานของอาสามูลนิธิสว่าง ศรีวิไล และคณะกรรมการ ดำเนินการโดยละเอียดที่สุดนะคะ
อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมงานกันนะครับ
เพราะว่าจะให้
กิจกรรมในวันนี้ อย่างที่เห็นก็คือ
นะคะการช่วยเหลือนะคะพี่น้องเราที่ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าเกิด
ทุกคนมีความสุขมากๆเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยและคณะผู้บริหาร
อุทกภัย นะคะตลอดนะคะ
ของมูลนิธิสว่างศรีวิไลก็มีความสุขกันมากๆ เย็นชุ่มฉ่ำอากาศดีฝนตกแบบปรอยๆ ปีหน้านะครับอย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ
อ้าวเห็นไหมคะ คุณแม่บุญส่งประชาทุนให้เกิดทุนแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้ผมและเพจออกนอกบ้านต้องขอลาไปก่อน
ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าขาวห่อศพ
พบกันใหม่ใน อีพีหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หนึ่งร้อยบาทเอาคณะกรรมการเรามารับด้วยนะคะ